วัดเกาะเกรียงขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบุญงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม ทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์หนึ่งร้อยรูป ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานปฏิบัติธรรมวัดเกาะเกรียง ตำบลบางคูวัด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พระภิกษุสงฆ์เดินบิณฑบาต ณ บริเวณลานปฏิบัติธรรม วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เชิญร่วมฟังเทศน์มหาชาติ ณ บริเวณลานปฏิบัติธรรม และวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ร่วมสวดมนต์ข้ามคืน ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา วัดเกาะเกรียง ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์หนึ่งร้อยรูป และเป็นเจ้าภาพถวายกัณฑ์เทศน์มหาชาติ สามารถร่วมบุญได้ที่พระมหาบัญญัติสุจิโต ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดเกาะเกรียง โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก แปด ห้า สอง แปด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก แปด ห้า ศูนย์ แปด เก้า